สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับก็มาส่งมอบนะครับรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับนี่คันนี้เรตติ้งโคตรแรงบอกเลยเรตติ้งโคตรแรงนะครับ Toyota Hilux Vigo ตัว Prerunner Smart Cab เครื่องยนต์ สองจุดห้า ปี สองพันเก้า นะครับ ลูกค้าแฟนเพจมารับตัวนะ จบเงินสดนะครับ เดินทางมาจากกาฬสินธุ์นะคันนี้นี่นะครับกำลังจะออกตัวไปได้รถสวยๆไปใช้งานนะครับ คุ้มมากจริงคันนี้ราคาเบาๆนะครับ ลูกค้าเห็นนะ เห็นปุ๊บเตะตาดังตับเลยว่างั้น <laughs> รีบเดินทางมารับตัวไปนะครับนี่คันนี้นะ สวยสุดๆจริง ๆ นะครับนี่ Vigo Prerunner นะครับ สีดำขาดตลาดนี่ลูกค้ากลัวไม่ได้รถนั้นรีบมาก่อนใครเพื่อนเลย <laughs> สีดำนะครับ ตอนนี้รถขาดตลาดมากนะนี่มากองเอเล่อยู่นี่เราเด้อรถสีดำเด้ออยู่กับจ่าอ๊อฟเบอร์เราเด้อ <laughs> นี่นะครับกำลังจะออกตัวไปนะอีกหนึ่งลำนะครับรถสวยๆนี่นะรอเลิกงามยามดีอยู่นะครับ อ่านี่นะ นะครับ เตรียมออกตัวไปได้เลยนะครับอ่าลูกค้าของเรานะ จ่ายเงินสดนะครับ ก็รับรถรับเล่มกลับบ้านได้เลยนะครับนี่เดินทาง มุ่งหน้าสู่เมืองกาฬสินธุ์นะครับนี่ไหมอ่าไปครับ ออกตัวไปแล้ว ไปครับโชคหมานโชคหมานเด้อไป นะครับโชคหมานครับ นี่ดากแมบแมบไปแล้วเด้อวีโก้คันงามนะครับคุณแม่ป้าดงามอีหลีได้คันนี้นะครับ เออนี่ออกตัวไปแล้วนะครับ รับตัวไปแล้วนะนะครับ อ่ะก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ลูกค้าแฟนเพจของเราทุกคนทุกท่านเลยนะ เดินทางมาซื้อรถกับเรานะครับ ได้รถสวยๆราคาถูกไปใช้งานนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ขอฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะ ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า แปด เจ็ด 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 หรือใครสะดวกมาดูรถสภาพจริงที่ร้านเราได้เลยนะครับ ร้านเราอยู่ที่แยกเคียมห้วย แยกเคียมห้วย ทางเลี่ยงเมืองขอนแก่นนะครับสำหรับรีวิวนี้จ่าอ๊อฟศิลาขอฝากไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณมากครับ